เย้ รูปอ่ะ โอ้หมองแล้วอ่ะเนี่ย
<laughs> วันหมู
วันนี้เราก็จะไปหาเห็ดกันนะครับ นี่ไปทาง หัวเลยครับในตอนนี้ <laughs> เจสัน <laughs> ลุกขึ้นไปขึ้นไป
มีรถมาแล้ว
ไป รถติดกันขนาดนี้
ถ้าไม่ได้เห็ด วันนี้ไม่ไปแล้วนะ
เอเขาไปในป่ากันนะครับตอนนี้ เฮ้ย
อ๋อ
ชิคติ๊ก
เดี๋ยวรถลง
ฮึบ เห็ดเปาะหรือว่าเห็ดอันนี้นะกินได้อยู่นะคิดว่า แต่มันไม่อร่อยเลยไม่ เห็ดขอนตี นั่นได้อย่างนะเห็ดแคนตาแลน ไปหาแม่กับพ่อไป อึ๊บไป ลุยลุยลุย คันตาแลน ฟชิกติ๊กฟชิกติ๊กฟชิกติ๊ก
ดูเบบี โก้โก้โก้นี่มาทิตาเต้ว้าวเห็ดขอนสน
ใส่
นี่ดิ
ว้าวเห็ดขอนว้าว
แต่จริงมันนั่งออกเป็นพืช
What is swamp?
ให้น้องจับ
ว้าว lilla svampen ยังไงเห็ดได้เห็ดยัง เห็ดขอนอีกแล้ว ปาดมึง พวนนะพี่น้องเอ้ย พวนนะเห็ดอะ
เห็ดขอนสน
ออเตาะ ก็แสบอยู่หละเนี่ย
อ่ะอันนี้แซ่บ
น้อยๆเอาตอด มึงดูเห็ดนี่เห็ดขอนแต่ใหญ่แล้วบ่เอา บ่เอาติแม่นอยู่เห็ดเห็ดอันใหญ่บ่เอาติ ไปหยัง มันบาดเราไม่อยากเอาปะนะ <laughs> มึงเจดูเจสันสิดู ตอนนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดสิงหาเนาะก็ ตอนนี้ก็มีแต่เห็ดขอนที่ขึ้นมาที่ในป่าเนี้ย อืม แต่ก็ไม่ได้ขึ้นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเท่าไหร่ก็ที่ปะปะ โอ้ย โอ้ย
อันนี้
เห็ดเอียงเนี่ย
เห็ดขอนสวน
เห็ดขอน
พูน่ะรีบเลย
โอ้พี่น้อง
พูน่ะ
พูดนะพี่น้องเอ้ย หูหมองแล้วอ่ะเนี่ย
<laughs> วันหมู อ่อนเดยบัดนี้อ่อนเดย
อันนี้เห็ดเอียงเนี่ยสู
นั่นโมเมน
อันนี้
นี่เห็ดขอนสน
โอ้เห็ดขอนโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ โอ้ย
พูดนะ
นี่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 
พูด
นี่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 
ถ่ายรูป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 อ่ะ
อยากให้อ่อนมาเห็นเด้
พูนนะโอ้พี่น้องโอ้ยโอ้ยมึงดูมึงดู พูนนะเห็ดขอนนะ โอ้ย
นี่แหละของแซ่บ
ตาข่อยเห็นข่อยเป็นคนเห็นนั่น
<laughs> นี่แหละของแซ่บเก็บตัด
บ่ต้องเอาหางมันออกเด้อแม่
บ่บ่ ตัดจังซี่แหละ
เจ้าข่อยว่าอันอีกที่อาทิตย์อาทิตย์หน้าข่อยมามึงอีกเที่ยนึงก็ได้
เดี๋ยว
เนี่ยพูนโอ้ย
ตัด
ขอนแล้ววะก็ได้กินเห็ดขอนแล้ววะบัดเนี่ย
นี่ตัวอันแซ่บอ่ะ
เออ พูนนะพี่น้องเมืองเมืองพูนนะ พูนนะเห็ดขอนอันนี้บ่ฮู้เห็ดอิหยังนิดหน่อยคือสิบ่เอาดอก
ขอนสน
นี่ นี่ขอนสนหยังนี่แหละแม่นบ่
อือฮึ
เขาเอิ้นนะ
ว่าเห็ดขอนสน
ฮะ
มันออกตามขอน
เห็ดอิหยังเนี่ย เอออี
อันนั้นอันนั้นเห็ดอันนั้น
บ่ฮู้ เห็ดอิหยัง
เห็ดอันเห็ดมะนาว
เห็ดมะนาว
อืมกินได้คือกัน
บ่แซ่บแล้วอดว่า
อืมเขาไปย้ำแบบนั้น
พูนเอ้ย เก็บคักเก็บแน่
ใจกว่า
พูนพี่พี่น้องเอ้ย อีกหม่องนึงอ่ะโอ้ยพี่น้อง
ถ่ายรูปถ่ายรูปส่งไปให้แม่อ้วนเบิ้ง
มึงดู เห็ดขอนนะโอ้ยพี่น้องเอ้ย หูหมองมันแล้วพี่น้องเห็ดขอน หูหมองมันแล้ว นะมันงามแท้ อีเพิ่นเอาเกี่ยงนะอีเพิ่นนะ <laughs> มึงดูพี่น้อง พูนนะเห็ดขอน เดี๋ยวขอไปสดอีกเสียนึงว่ามันซื้ออหย่างกันแน่ <laughs> จะเป็นเห็ดขอนอหย่างวะเนี่ย
ขอนนี่ละเขายัง ไปมุกน่าจะมุก
พูนเปียวพูนนะ
นี่ดิ
เดี๋ยวค่อยมาเอาไม้เตะ
เลือดต้นมันยิงแน่ดิ
ยิงน้อยมีหลายยิงน้อยเตะ
ตั้งไหนอยู่วะ
ไป นั่นเด้เต็มต้นไหนแม่นะ สองคันสองอันหัน กับมังเนียมเด้อนี่แม่
เออ
นี่เด้พี่น้องเห็ดผึ่งหวานนะ มันเผาแล้ว พุ่นนะ เผาแล้วมั้งเนี่ยดู เห็ดผึ่งหวาน หรือว่าเห็ดผึ่งเนี่ย
เท่าแล้วมันต้องมีละ นี่เด้
<gasps>
เออมันจนนั่น มันจนนั่น
มันก็ก็ผอมแท้
เท่าแล้วเด้ยมันรักเกิดแต่หึงวุ อันนี้เขาก็กินเนี่ยนะเห็ดมันก็แดงก็แดดอ่ะ เขายังไม่กินกัน
บ่เคยกินบ่มีไผพากินเลย ถ้ามีไผพากินเขาก็เก็บนั่นล่ะ
นี่
มีล่ะแต่แต่นี่เขาก็บ่เคยเก็บมาว่าซั่นน่ะ
นี่ครับ
เออ
เพื่อนอ่อนดิ
นั่นล่ะมี
เขาเก็บแต่ว่าเขาบ่เก็บนี่วะ
ก็เราบ่เคยกินนั่นล่ะเราเลยบ่เก็บนะแม่ ต้องมีไผพาเรากินก่อนน่ะเราถึงสิเก็บ <laughs> เข้าใจบ่ถึงเราสิเบิ่ง YouTube มาเราก็บ่กล้าเก็บคือเก่าเพราะว่า ย้านมันบ่แม่น อืม คุณนะแม่อีกแล้วเห็ดขอนนะ
อืมไม่ไป
อันนี้ไม่เห็ดอีหยังนะพี่น้องแม่ คือคือข่อยหูสูว่ามันมันกินได้อยู่นะเห็ดอันเนี้ยมันเป็นเป็นบ่ ไปฝอยน่ะข่อยคือทรงคุ้นๆอยู่ เมืองเนี่ย
เออเห็นเขาวางต้นนู้นเดียว นี่ละ
โอ้ปลาเห็ดขอนตัวเนี้ยพี่น้อง
อืม ใจ
คุณพะนะเห็ดขอนนะ
พุ่นอ่ะมันกำลังขึ้นพุ่นอ่ะ
พี่น้องเอ้ยปลาเห็ดขอน พี่น้องเอ้ยมึงดูเห็ดขอนก็ได้ มึงดูพี่น้อง
หมกแซ่บแล้ว
ตาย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 
ต้มแกงหมก
ป๊าด
หมกใส่หนัง
มาหลายแท้ แต่มันก็มันก็ไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มขนาดขนาดนั้นแต่มันกระจายกระจายกันอยู่ นะ
น่ะ
นะ
ไปให้แม่อ่อนเบิ่ง สียังสิ
<laughs> ถ้ากินเฮาบัดเราก็บัดถ้ากินเราบ่ตายเอามาเอาไหมเตี้ย
มาไหม
<laughs> มึงตัวน้อยๆอยู่ไกล ทางพุ่นดูพุ่นดูโอ้ยจัดการแม่แม่เห็ดแคนตาแลนเนาะเฮ้ยยังมีอยู่เนาะสู พี่น้องเอ้ย
เคนเตเลน
คุณนะ เพิ่นเอ้ยคุณนะพี่น้องเอ้ย
เห็ดทุกอย่าง โอ้ขาใหญ่ซ้ำเด้บัดนี้
<laughs> หมาเนาะมันนี่เฮาก็ได้หมาน้อยเห็นละหมาน้อยเห็นละ
บ่เห็นมันห้าได้มันบุกมาอีก
มันมาแล้วล่ะนะมันมาแล้ว โอ้ยแคนตาแลนนะมึงอีกสองดอกอยู่หั่นเห็นบ่ ช่วงนี้บ่มียุงแล้วดีใจอยู่ สิตา อ๋อเบอรี่ ไป
Mom. Mommy.
เห็ดอะไรเนี่ยทุกคน รู้ไหม
Mom, Mom.
ย่อ
บ่แตะบ่แตะลูก
Mom.
ย่อ swamp the swamp
มา ที่หูบ่แตะ
บุกไปตามแม่ครับท่าน <laughs> เจสัน
บัด
Then
ออนไลน์
you do
Yeah.
just bara här.
คุณนะพี่น้องเอ้ย
Because people cannot find it. อ่าว่าให้แต่เด่นยังก็
ไป เดินไปน้อง
Apple. Apple.
Nej, det är inte apple. Det är ingen apple.
Apple.
Det är ingen apple. ไม่ใช่แอปเปิลนะไม่ใช่แอปเปิล งอน ลิงอน
Minum.
Lingon
Minum.
อีแม่ก็ได้ โวนนะ ไม่หลืบนะพี่น้องเอ้ย Kom! Spöke bakom dig! Spöke!
เซียนเจสันคอนเซีย swamp
One.
<laughs> ว่ำไปเลย
A one.
อย่าลมแล้วกันแหละ
B.
ขี้ตมเต็มอยู่นะ <laughs> ไม่แต่ขี้ตมนะ เห็ดพึ่งไม่ขีด
M.
ตัวนะโอ้
Men är det någon orange upp till?
Me, me, me. Yeah, me.
อืม
Me, me.
We see a lot of this här borta with orange.
เฮ้ย Svimse spindeln klättrar upp igen. Yeah! Imsa vimse spindeln klättrar upp för tron. Ner faller regnen, sporar spindeln bort. Upp stiger solen, torkar bort allt regn. Imsa vimse spindeln klättrar upp igen. Yay! <laughs> โอ้ย บักหลาเอ้ย คักเนาะพยายามความหลาย ไถลงมานั่นน่ะนะ เดี๋ยว
One. One.
Ja, det är svamp. Huh. ไป vi går upp, gå upp till pappa.
Wow.
Ja, det är också svamp. Gå, vi går till pappa. โอ้ยแดดออกแล้วพี่น้องพูนนะโอ้ย งามแต่สุกฮะเดะไม่เป็น
A pen.
เป็นไม่เป็น <laughs> เฮ้ยคนกินได้ไหมเนี่ย รู้สึก น่าจะกินได้นะ หาปะเห็ดผึ่งขาลายไว้เต้แต่เขาบ่มีคนเอาซะนะ
เออ ฮะ
เขาบ่มีคนเอา
Me,
ก็บ่มีไผเอาแล้ว
ไปหยัง
แม่ก็บ่รู้
เอามันกินได้บ่ซั่นน่ะ
กินได้นี่ตัว
แล่นแล่นหนีคนนะเต้แล่นหนีคนมาออกกำลังกาย
นี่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 
สิกลับบ้านติบัดนี้แม่
อืมแม่เขาไปเบิ่งอันเฮ็ดคอนสดฮะบุหาตาเป็ดฮะ
แต่เฮา
me. Mm.
เออเพิ่น <laughs> ตามหลังแม่โอ้ย
คือสิมันคือกูแท้เนาะ
มันคักเนาะโอ้ยโอ้ยคักเนาะมึงดูเก่งคักแท้สูให้อีนึมึงก็ในคลิปนี้ก็ได้ปุ๊บ Försiktigt.
Okay.
โอ้เห็ดหนังไก่
เออแค่นั้นไก
ฮะ เห็ดเผิงหวานติ
ดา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 
โอ้ยเห็ดเผิงหวานเอาต่อหน่อยอ่ะ พี่น้องเอ้ย
เห็นแล้ว
Ja, ja, ja.
เย้ เอาโยโย่เร็วโยโย่
เย้ <laughs> มาหน่อยเอ้ย
โย่ กระปุดแล้วลูก
<laughs>
กระปุด
มันเน่าเตะ
Oh.
เออเนาะมันนั่น
ใส่
เขากินกันนะวะ
แมนบ่ล่ะ
นะมากินก็ทิ้งเลยตัว
Yeah.
เก็บไปกัน
Yeah.
เห็ดอันนี้คือหลายแท้โซ นั่นแหละทุกคนเอาเป็นว่าเอาแค่นี้แล้วกันเนาะ <laughs> เออกำลังเดินออกจากป่าอยู่ตอนนี้ นู่นดูสิ นั่นแหละแล้วค่อยไปเจอกันคลิปหน้านะครับนี่อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยดูสิ ได้เห็ดมาเยอะมากเลย เห็ดสีส้มเนี่ยต้องดูอีกครั้งหนึ่งครับว่ามันกินได้ไหม <laughs> ไปละพุ่นนะโอ้ยคักเนาะ <laughs> ไปมาเนี่ยกลับบ้าน